เออแวนสองตัวนั่นแหละกู burst damage ไม่ได้
เฮ้ย อะไรอาญาเดี๋ยวพี่เล่นก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย
ฝั่งตรงข้ามมันไม่เล่นหรอพี่
โอ้ ถ้าฝั่งตรงข้ามเล่นอยู่กูเอาตัวแก้ทางไปอลิส
งานรีดอีกแล้วเหรอ
ฝั่งนู้นแบร์อลิทึง
เรียบร้อย
ไอ้ยาแม่
โดนแย่งอยากรู้ยังไหวเฮียกูอยากเห็นสภาพตอนมันโดนไปจางโดนแย่ง
มึงรู้ไหมตัวเหี้ยชนะพี่แจงได้
Arai Wa วิเลส
ชาลอตยังไงล่ะไม่อันนี้กาเกิน
มึงเล่นไม่เป็นอย่าหาทำด้วย
อาจารย์ร้อยว่ะโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
โอเลน
ชิบหายแล้ว
ชิบหายหมดแล้ว
มึงเชื่อมั่นในตัวกูไหมกูว่าตาต่อไปเราไม่ได้เล่นแล้วว่ะอย่าเพื่อน
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่าง
อย่า
มันจำเป็นเพื่อน
นั้น
มันจำเป็น
เอามาก็แล้วแต่มึงถ้ามึงมั่นใจ
คีล่าเหรอ
เพราะกูข้ามยังไงมึงก็เล่นอยู่แล้วแหละ
เอา ถามว่าไหวไหมไหวแหละ
มึงว่าตานี้ใครจะเอ็ม
กู พวกกูจะขึ้นขึ้นไปบนมึงใช่ไหมเข่าไปปุ๊บขี่หัวมึง
อ๋อ
บึ้ม
บึม
แล้วก็ปัก
อ๋อมึงจะขึ้นหลังกูก่อนแล้วพอจะถึงไฟมันก็ขึ้นหัวกู
เดี๋ยว กูรุนแท้
อ๋อ
กูรุนแท้งหรือรุนแกรี่ปะแล้วก็
เอ่อ skin อะไรนะ skin skin ใหม่นะโอเวอร์คาร์ที่ยังไม่มีแล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็น
รถไฟอ่ะ
อ่า skin ที่มันให้สุ่ม
อ๋อ
ไอ้พาเลทอะ
แล้วพี่ก็เกลือใช่ไหม
อ่า ไอ้สุ่มไอ้สุ่มพาเลทอะกูได้มาแล้ว
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่เติม
ได้แบบงง
พี่พี่พี่ไม่เติมพี่ไม่เติม
ๆไม่เติมนะ
พี่ไม่มีตังค์
ว่าละ
ใช่พี่ถ้าพี่ถ้าพี่มีตังค์อ่ะพี่ก็ไม่เติมใช่ไหม
เติม กูอะ
เติม ก็มีนพี่อะทำไงอะ
ผมไม่มี main พี่ผม main อาเลนพี่รู้เปล่า
เดี๋ยวตาหน้าแบนเลย
พี่รู้เปล่าผม skin อันนี้เลยนะ
กินอะไร เฮ้ยกูโดนล้ำกูโดนล้ำ
skill สองมันอันนี้ด้วยเหรอต่อเวลาด้วยปะทู ต่อเวลา skill หนึ่ง
ยวดไอ้เคียกดเอ็กซ์คิวไม่ทัน มึงเจอกูแน่ พอเล่นอย่างนั้นเด้อ
พอเล่นมึงเจอ กูมันเจอกูลำสองทีก็ตายแล้วเชื่อกู
เดี๋ยวกูไปชนมัน แค่มันยังไม่สี่กูพร้อมแล้ว
ไม่ได้แค้นนะเว้ยแค่ฝังใจ
ฝังใจตั้งแต่ตายเคียนั่นแหละ
ฮะ
ไม่มีใครตีมันเลยเหรอ
หิวไงหิว
ตาฝาดไปหรือเปล่า
หิวมันหิว
เสียงคุณเขตเข้าเข้าเข้าสิงเลยเอ้ยเอาให้กูก็ได้ไอ้เหี้ยกูยิ่งฟาร์มช้าอยู่
เมื่อกี้มือมันลั่นเพื่อนกูขอโทษแต่กูจะต้องมีอันตีไว้สู้กับ ฟอร์เรน
เจอกูแน่
มึงมาดิมาดิ
ตัวไม่ตายแล้ว
นึกว่า
กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตายฟอเรนตัวโง่ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยดูมันล้ำไอ้สัตว์
เออล้ำเออล้ำ
มันอันมันมีสี่แล้วมันมีสี่กูไม่สู้แล้ว
เยซูเยซูเยซูเอาให้มันเอามันเอามันเอามัน มึงไม่เอามันวะ
ไม่ไหว
ปอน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 ไม่คุ้มไม่คุ้ม
I had this best friend back home. Never mind.
พี่จะมาหยามกับเมนอเลนได้ยังไงเนาะ
โอ้ยกูแหลกเหี้ยเนี่ยเอาเอามึงมึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ
ชิบหายหมดแล้ว
Time is a compass that guides you to
เอ้า หายตู้
เน็ตเราปิงแน่เลย
the most precious thing in your life.
เน็ตหองี้แหละเฮียจู่ๆก็ปิงไอ้เฮีย โอ้เราปิงจริงไอ้เฮีย กลับมาละ
ไอ้เหี้ย บนเยอะนะ
The dance does not threaten,
บนสาม
น่าจะเอา
แต่พี่เหลือเลือด
how earnest we are in
ประมาณครึ่ง
มีมี มีคนมาว้า
every battle we fight.
ฟอเรนวาร์ปกลาง เอาไหม เดี๋ยวมันมากูจะชนมัน
มาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้วโอ้พี่ตาย เยอะ บนสาม
บนก็ช่วยตัวเองนะจ๊ะไม่ไปช่วยหรอก
เออมึงจำไว้นะ
ผมไปผมก็ตายพี่
เออมึงจำไว้นะ
Slumbering? <laughs> Uh, that doesn't sound familiar at all. <laughs>
บิวถ้าศัตรูอยู่ในวงการโจมตีกดโจมตีปกติบ้างก็นะเพื่อนเพื่อน
<laughs> บิวคงไม่เป็นคนแบบนั้นหรอกมั้ง
เพราะว่าบิวอ่ะมันใช้ชีวิต
อย่ามายุ่งกับกู
บิวมันใช้ชีวิตหนึ่งจุด กิกซี่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โหไม่ซื้อสองซื้อสามเลย
<laughs> ไม่ได้ฆ่ากูหรอกไอ้สัตว์
แต่มัน
ป้อมเลน Dark ของเรา
ลูกสาวพี่ลูกสาวพี่ขอโทษใครอ่ะ
ระวังพุ่มไม้
เขานึกว่าเราจริงจังเหรอ
ไม่เลย
เขาไม่เขาน่าจะนึกได้ตั้งแต่กูหยิบอเลนมาแล้วนะ
กูก็โดนลำทุกอย่าง
ไม่รอดแล้ว
Not you.
เฮ้ยกูท้อว่ะไอ้เหี้ย กูว่าตานี้เป็นตาสุดท้ายของวันนี้ว่ะ
ใช่
แพ้ เฮ้ยเอาไหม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 กูมีชนกูมีชน
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
สองหนึ่งกูก็ลุมอ่ะทำไมอ่ะไอ้สัตว์ เออมึงเก่งนักเออ เก่งนักก็โดนลุมไปดิ
Don't underestimate.
Once you've seen my battle dance,
โลกซูมเหรออ้าวบิวแบบนี้มันได้ไหมเนี่ยโลกซูมเหรอ
we are friends.
เฮ้ย เข้าโซนผมไม่ได้เบียวแต่เป็นหนึ่งเดียวกับเอลสู
หนีก่อนเลยเฮียกู
พวกมันคงจะคิดว่าเรากากเพราะยังไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอกูยังไงเลย เทนแม่งเล่นดีชิบหายเลย
ไม่เฮียมึงเข้าไปจมเจอเทนพอดี
แม่งยืนคุมสองเลยเนี่ยเทนแม่งเล่นดีจัดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งเล่นดี
มึงเข้าไปฟันมันดิมึงเดินเฮียอะไรคีล่าแล้ว
อลิสพี่แพ้หนึ่งตาไม่เป็นไรหรอกเนาะ ดูแจนผมแพ้เป็นสิบตา เอ้าเงียบไปเลยชิบหายแล้ว เดี๋ยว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 ไม่ต้องมายุ่งกับกู รีบป้อนก็ดูได้เถอะ
Don't be appalled.
ผมว่าเราทิ้งเถอะบิ ว
I have proof, but I'm not blind.
เกอร์
Don't underestimate it.
ใครจะไปก็ไปเหอะเฮียกูไม่อยู่อะ Come on my friend เฮ้ยเฮ้ย เอ้ายิงไม่โดน ไม่ถึง กูท้อว่ะ ทำไมตอนนี้เราสู้ไม่ได้เลยวะ สกอร์น่ะชิบหาย
อเลนโอกาสเกิดยากละตอนนี้ก็จะกลายเป็นตัวโง่โดยสมบูรณ์ละ ใช่ไม่โดนกด
แม่งเอ้ยไม่ทัน
เพราะกูจะเดินไปไหน
Oh, the memory of this conflict takes me back to my
กูแต่คน เคลียร์คลิปนี้
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เคลียร์คลิปหลุดเดียวโรนโด
มึงเห็นฟอร์เรนไหมกูไม่เอามันหรอก
เป็นเหี้ย ที่
กูแค้น ไอ้เหี้ยไม่ทันโอ้ยเราเห็นไปแรงพอ
เลงแล้วก็ยิง
ไอ้รู้จัก เอ่อช็อตเวลาบุรุษไหม
I am going to feast your eyes.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวมาทำคลิป
ต้องอย่าพูดดีที่ไอ้เขา
Once you've seen my battle dance,
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
วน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 เอาเออ
นี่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 
เอามึงมาทำเหี้ยตรงกูเนี่ย
ร้อยเฮียเสร็จกู นั่นแหละแค่นั้นแหละ
An enemy has been defeated.
เล่นแล้ว
An ally has been defeated. Double kill.
เฮ้ยเลนล่างเลนล่างเดี๋ยวกูตีกลาง
ป้อมในของเรา
ไม่รับเรียบร้อย
ถูกโจมตี
If I can get people to know Helios more, then the hard work is worth it.
เฮียใจไม่ดี อะไร ขอตึงกว่านี้อะไรตึงกว่านี้กูไม่ได้ทำศัลยกรรมมา
ไม่ใช่ยางครับผม เฮ้ยพิมพ์ไปดีสักคนไม่ใช่ยาง
ไม่ผิดไม่ผิด
อยากพิมพ์ว่ะคันไม้คันมือ ปอน โบะ
Your team has destroyed a tower.
มีคิกซี่อยู่ไม่ไหวปอนถอย เอ้ามึงชนเหี้ยอะไรเนี่ย
Has been defeated.
ชนป้อมไงเฮียทันอะ
เออมีกูก็อยากรู้ว่ามึงชนเหี้ยอะไร
เมื่อกี้กด skill หนึ่งทำไม
มันมีแข่งไหมไม่มีหวานเจี๊ยบเลย
มันแข่งไปละแข่งหมดทุกตัวละ มันเจอกูตัวเดียวไอ้เหี้ยมันแข่งทุกตัวเลย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยไอเทนหัวควาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม ไอ้เหี้ยเทนอีกแล้วไอ้สัตว์
มันไม่เอาแดงมันไม่เอาแดง
I am going to feast your eyes.
ไอ้เหี้ยใครก็ได้ฆ่าเทนดิไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่มีเทนเราก็ชนะแล้ว มึงจะโดดไปทางไหนวะไอ้ควายเออ กูซื้อมามึงในราคาหนึ่งบาท มึงก็ควรทำให้กูดีหน่อย
ใจเย็นๆของเราถูกโจมตี
พอฮะไอ้เหี้ย
Tower has been destroyed.
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายห่าเลยถึกชิบหาย ควยเอ้ยแม่งถึกชิบหาย damage กูไม่ได้เบาๆนะเว้ย
เฮ้ยทำไมเกมมันเร็วอย่างวะ
กูไม่รู้